สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ ในรายวิชาสุขศึกษา ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 9 แล้วนะครับ นักเรียนอยู่ในระหว่างวันที่ 27 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม พศ 2564 เทอมที่ 2 นะครับ นักเรียน แล้วมาดูหน่วยครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะครับ เรื่องการดูแลสุขภาพนะครับ นักเรียน แล้วมาดูตัวชี้วัดกันต่อนะครับพอพาน 4.1 ป 4/2 นะครับ ตัวชี้วัดที่ 2 นั่นเองนะครับ นักเรียน อธิบายสภาวะอารมณ์ ความรู้สึกที่มีผลต่อสุขภาพของเรานะครับ นักเรียนโอเค เดี๋ยวเราไปดูซิว่าในวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันนะครับ นักเรียน ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปกันเลยครับ สไลด์ที่ 2 นี้นะครับ นักเรียนในวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องอารมณ์กับสุขภาพนะครับ นักเรียน เราทุกคนนักเรียนต่างมีอารมณ์ที่ทำไมครับ แตกต่างกันนะครับ ไปตามสถานการณ์ต่างๆ ในวันหนึ่งเนี่ยนักเรียนเราอาจแสดงอารมณ์ทั้งรักทั้งเกลียดทั้งโกรธนะครับ หรือแม้แต่ความเหงานะครับ การแสดงออกทางอารมณ์ของแต่ละคนก็อาจจะแตกต่างกันใช่ไหมครับ นักเรียนไม่เหมือนกันนะครับ เช่นบางคนก็มีความสุขนะครับ บางคนอาจจะหัวเราะชอบใจนะครับ บางคนอาจจะกระโดดโลดเต้นนะครับ แต่บางคนกลับร้องไห้นะครับ แต่ละคนก็มีอารมณ์ที่แตกต่างกันและไม่เหมือนกันนะครับ นักเรียนต่อไปเรามาดูสไลด์3ต่อเลยครับ นักเรียน สไลด์3นะครับ นักเรียนนะครับ เรามาดูข้อ1นักเรียนข้อ1อารมณ์กับสุขภาพข้อ1สภาวะทางอารมณ์และความรู้สึกครับ สภาวะทางอารมณ์และความรู้สึกที่อาจเกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยมีทั้งด้านบวกและด้านลบนะครับ เรามาดูยกตัวอย่างเช่น ด้านลบก่อนนะครับ โกรธนะครับหงุดหงิดนะครับ เครียด เกลียด เศร้าใจ เสียใจ ก้าวร้าว อิจฉา ริษยานะครับ อันนี้คือด้านลบนะครับ ด้านลบ ต่อไปมาดูด้านบวกกันบ้างครับ นักเรียน ขำขัน ปลื้มปิติ เบิกบานใจ ยิ้ม รัก ดีใจ ชอบใจ สนุก ชื่นชมนะครับ แล้วก็สุขสบายนะครับ อันนี้คือด้านบวกนะครับของสภาวะทางอารมณ์และความรู้สึกนะครับ มี2ด้านนะครับ ต่อไปมาดูสไลด์ที่4ครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ไปกันเลยครับ สไลด์ที่4นะครับ นักเรียนนะครับ ข้อที่2ชื่อว่าอะไรครับ นักเรียน สภาวะทางอารมณ์นะครับและความรู้สึกที่มีผลต่อสุขภาพนั่นเองนะครับอารมณ์ที่แต่ละคนเนี่ยแสดงออกมานั้นเนี่ยมีทั้งอารมณ์ที่เป็นผลดีต่อสุขภาพนะครับเรามาดูผลดีก่อนนะครับเช่น รัก ชื่นชม ดีใจ สนุก สุขสบาย นะครับ ต่อไปมาดูอารมณ์ที่เป็นผลเสียต่อสุขภาพของเราบ้างเช่นอะไรบ้างครับ โกรธ หงุดหงิดนะครับเกลียดกลัวนะครับซึ่งจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเราดังต่อไปนี้นะครับเรามาดูผลที่ มีต่อสุขภาพทางบวกบ้างนักเรียนทางบวกนะครับเช่น ร่างกายแข็งแรงนะครับปลอดโรคภัยไข้เจ็บ สุขภาพจิตแจ่มใส ร่าเริงนะครับเป็นที่รักใคร่ของทุกคนอันนี้คือทางบวกนะครับต่อไปมาดูนะครับด้านลบกันบ้างนะครับเช่นร่างกายอ่อนแอเช่นเบื่ออาหารนะครับอ่อนเพลียเกิดโรคภัยไข้เจ็บได้ง่ายสุขภาพจิตเสื่อมนะครับหม่นหมองแล้วก็ไม่มีใครอยากเข้าใกล้อันนี้คือด้านลบของเรานะครับต่อไปเรามาดูนะครับสไลด์ที่5สไลด์สุดท้ายแล้วนะครับ ในสไลด์ที่5นี้นะครับมาดูข้อที่3นะครับการเสริมสร้างสภาวะทางอารมณ์ด้านบวกครับนักเรียน การมีสภาวะทางอารมณ์ด้านบวกนะครับก็เช่นนะครับร่าเริงแจ่มใสยิ้มง่ายนะครับจะทำให้ตัวเราเนี่ยมีสุขภาพดีและมีความสุขนะครับและทำให้ผู้อื่นอยากเข้าใกล้และอยากคบหานะครับดังนั้นเราจึงควรทำจิตใจ และอารมณ์ให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอนะครับนักเรียนมีดังต่อไปนี้ครับ 3.1 มองโลกในแง่ดีนะครับและ มองบางเรื่องให้เป็นเรื่องที่สนุกสนานนะครับเรามาดู 3.2 นะครับหากิจกรรมที่ช่วยเสริมสร้างความร่าเริงให้กับตนเองเช่นคุยกับเพื่อนด้วยความสนุกสนานอ่านหนังสือตลกนะครับต่อไปเรามาดูข้อที่3ครับ 3.3 สร้างความสนุกสนานและ กระตือรือร้นให้กับตนเองเช่นทำกิจกรรมที่ตนเองชอบนะครับทำกิจกรรมที่ให้ประโยชน์ในเชิงสร้างสรรค์นะครับต่อไปดู 3.4 นะครับนักเรียนเมื่อเกิดความไม่สบายใจ ให้หาวิธีผ่อนคลายเช่นนะครับ ปรึกษาผู้มีประสบการณ์หรือผู้คุยกับเพื่อนนะครับทำงานอดิเรกที่ตนเองนะครับชอบแล้วก็ให้กำลังใจกับตนเองนะครับต่อไปมาดู 3.5 นะครับให้นักเรียนเนี่ยพัฒนาจิตใจให้เข้มแข็งนะครับเช่นหมั่นพิจารณาเหตุการณ์ที่ผ่านมาฝึกสมาธินะครับให้จิตใจสงบแล้วก็ไม่หวั่นไหวง่ายนะครับอันนี้คือเรื่องของอารมณ์กับสุขภาพนะครับก็ให้นักเรียนเข้ามานะครับ ดูสื่อการสอนของอาจารย์เอกเรื่องอารมณ์กับสุขภาพได้นะครับในหลายช่องทางไม่ว่าเป็นช่อง YouTube นะครับของอาจารย์เอกนะครับก็พิมพ์ชื่อไปว่า ฐณวรัตม์ มากฟักนะครับ หรืออยู่ใน Classroom นะครับใน Classroom หรืออยู่ใน LMS นะครับ ก็ให้นักเรียนนะครับมาศึกษาหาความรู้นะครับ ส่วนในสัปดาห์นี้ก็ไม่มีแบบฝึกหัดนะครับ ให้นักเรียนมาศึกษาหาความรู้ได้นะครับในสัปดาห์นี้อาจารย์เอกก็ ไปก่อนนะครับนักเรียน สวัสดีครับ